ามถึงเรื่องหน้าแก่ อย่าโกรธกันนะคะที่จะถ้าจะบอกว่าเรื่องปัญหาหน้าแก่เพราะว่าปัญหาตามวัยเป็นเรื่องที่หมอเจอในคลินิกเยอะที่สุด หน้าเราดูมีอายุเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆแต่ตอนนั้นน่ะจะไม่มีใครมาบอกเราว่าเราหน้าเรามีสัญญาณแล้วนะเพราะตอนนั้นเราก็คิดว่าเราหน้าเรามีปัญหาจากการพักผ่อนน้อย เรื่องแรกเลยคือเรื่องริ้วรอย จริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะว่าการขยับของกล้ามเนื้อทุกครั้งเนี่ยมันจะสูญเสียคอลลาเจนไปด้วย กล้ามเนื้อเราจะขยับซ้ำๆ บางคนเขาใช้กล้ามเนื้อเขาแสดงสีหน้าตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบ กว่า บางคนก็เอ๊ะทำไมเรามีตีนกาเยอะเร็วเร็วกว่าเพื่อน มันก็จะเกิดริ้วรอยตื้นๆก่อนแล้วมันจะกลายเป็นร่องลึกนะคอลลาเจนเนี่ยเราไปจากแสงแดดนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี อะไรเงี้ยก็ทำให้คอลลาเจนเราไปด้วย เรื่องริ้วรอยเป็นเรื่องแรกที่แบบคุณควรจะใส่ใจนะคอลลาเจนในผิวหายไปเริ่มตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีละประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยคอลลาเจนเราจะสลายเร็วมาก จะสลายไอ้ส่วนที่สร้างเนี่ยก็สร้างได้น้อยด้วยคือ